สวัสดีค่ะทุกคนคะทริปนี้นะคะ The Camper นกอยู่คนเดียวค่ะ คอนเทนต์สำหรับทริปนี้นะคะก็คือ road trip สิบสี่ วันค่ะ กินนอนกักตัวอาศัยอยู่ในรถ สิบสี่ วัน จุดหมายแรกนะคะ นกก็มุ่งหน้าไปที่ภูลมโลค่ะ ก็หวังว่าจะสนุกค่ะทริปนี้ ไปติดตามชีวิต สิบสี่ วันนับจากนี้กันเลย
จากกรุงเทพนกใช้เส้นทางหมายเลขหนึ่งแล้วก็ยี่สิบเอ็ดค่ะ ผ่านจังหวัดสระบุรี ลพบุรี ระหว่างทางนะคะ นกก็ไปเจอกับทุ่งดอกไม้สีเหลือง สวยมากเลยล่ะค่ะ ก็เลยต้องขอแวะลงไปเก็บภาพมาฝากสักหน่อย จากนั้นนกก็ออกเดินทางต่อ ขับผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็เข้าสู่จังหวัดเลยค่ะ
กำลังขับรถอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ ก็เป็นเวลาหกโมงหกนาที คือใกล้จะมืดแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงที่พักเลย แล้วบนภูเขาก็คือมีรถน้อยมาก นานๆจะมีรถสวนมาสักคันหนึ่งนะคะ แล้วก็อากาศเย็นมากๆเลย ก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าจุดที่พักคืนแรกนี้จะนอนที่ไหน <laughs> แต่ตั้งใจว่าจะไปนอนตรงก่อนถึงภูลมโลนะคะ เพื่อที่ตอนเช้าตื่นมาตีห้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูดอกพญาเสือโคร่งกันค่ะถึงที่หมู่บ้านร่องกล้าแล้วนะคะ เราก็จะแวะซื้อน้ำแข็งเอาไว้แช่ของสดนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ขับรถเข้าไปอีกนิดนึงก็จะเป็นบริเวณกางเต็นท์นะคะ ส่วนทางขึ้นภูลมโลก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ใกล้มากๆเลย ตอนนี้ไปเตรียมของกินกันก่อน เนื่องจากวันนี้เนี่ยนกมาถึงที่พักนะคะ มืดแล้วก็เลยเตรียมอาหารเนี่ยลำบากนิดนึง เพราะฉะนั้นเมนูคืนนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆ ทุกคนคงรู้ค่ะ มาม่านั่นเอง ต้มมาม่านะคะ แล้วก็ใส่หมู เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ แล้วก็ใส่ผักนิดหน่อยที่เราซื้อมาจากชาวบ้านนะคะ เสร็จแล้วจ้าต้มมาม่ายามดึกของเขา สี่ทุ่มพอดี หมูนี่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไม่ได้สับนะคะ เพราะว่ามันดึกแล้วไม่กล้าสับ กลัวเสียงดังเกรงใจคนอื่นเขา อืม หนาวควันออกปาก ก็ กินข้าวแล้ว ล้างหน้าแปรงฟันแล้วนะคะ เอ่อ น้ำไม่อาบค่ะ เพราะว่าเป็นคนสะอาดอยู่แล้ว ไม่ใช่ มันหนาวมาก แล้วมันก็ดึกแล้ว ไม่มีเวลาต้มน้ำ ไม่มีเวลาทำอะไรทั้งสิ้นก็เลย ขอหมักหนึ่งวัน แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรด้วย ขับรถทั้งวันเลยนะคะ ก็ นี่ค่ะ ที่นอนของเราคืนนี้ นอนใน รถตู้นะคะ ก็รถตู้ของนกนะคะ ก็เป็น เป็นแกรนเวียค่ะ โตโยต้าแกรนเวียปี เก้าแปด นะคะ มันเป็นรุ่นที่เบาะเนี่ย สามารถพับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ นกก็พับแล้วก็ เอาเบาะลมแล้วก็เอา topper ที่นอนมาใส่นะคะ ก็ นอนได้ สบายแบบนี้เลย เท่ากับขนาดเตียง ห้า ฟุตพอดีค่ะ โอเค พร้อมนอนแล้ว ไปนอนดีกว่า Good night จบ คืนนี้ เดินมาทางไหนเนี่ย